เดินทางมาถึงคู่แรกในช่วงที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเพชรพานทอง ส.ผณินทรในพิกัดหนึ่งร้อยสองกับหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับ คู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่าอยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีแหละครับสะเดาทองกับเพชรพานทองต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์นะครับ
โชว์สวยเลยนะครับ
คู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่า
ใช้ศอกแล้วครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ครับ
อยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีแหละครับ
ส่วนน้ำเงินครับเพิ่งมา เพิ่งมาที่นี่นะครับ
สะเดาทองกับเพชรพานทองต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์
แล้วก็บางยาไปสอบถามมาบอกประเภทบูดุดัน เดี๋ยวดูครับสองสไตล์เลยครับบนเวทีครับประเภทร้อยปอนด์ ร้อยสองปอนด์กับร้อยสามปอนด์นะครับ
โชว์สวยเลยนะครับ
จี๊ดจ๊าดหรือเปล่าคอยติดตามครับคู่แรกคู่เปิดหัวช่วงที่สองครับ
ใช้ศอกแล้วครับชนะน็อกคู่ต่อสู้ครับ
ส่วนน้ำเงินครับเพิ่งมา เพิ่งมาที่นี่นะครับแล้วก็บางยาไปสอบถามมาบอกประเภทบูดุดัน เดี๋ยวดูครับสองสไตล์เลยครับบนเวทีครับประเภทร้อยปอนด์
พี่โอไปเลยพี่โอ
ร้อยสองปอนด์กับร้อยสามปอนด์นะครับ จี๊ดจ๊าดหรือเปล่าคอยติดตามครับคู่แรกคู่เปิดหัวช่วงที่สองครับ เรียบร้อยครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนะครับให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวก ดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
เรียบร้อยครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนะครับให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวก ดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
สองนะพี่สองพักสองเอาสามเหรอ นุ้ยสีมุมเมืองครับสิบห้าปีจากเพชรบูรณ์ครับส่วนน้ำเงินนะครับเพชรพานทองจากโคราชครับ
คู่นี้ดูรูปร่างช่วงชกนะครับสะเดาทองนี่จะได้เปรียบนะครับสูงยาวกว่าแต่วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ต่อน้ำหนักไม่ต่อรูปร่างนะครับ
ส่วนสูงเห็นชัดเจนครับเดี๋ยวดูครับน้ำเงิน มีลูกลูกหนักมาทำให้ย่อทำให้เตี้ยเท่ากันหรือเปล่าครับ
คู่นี้ดูรูปร่างช่วงชกนะครับ เปรียบนะครับ
หมัดขวาไม่ถึงครับมาถึงก็เปิดเกมแบบนี้เลยครับ
สูงยาวกว่าแต่วันนี้ ปอนด์ต่อน้ำหนักไม่ต่อรูปร่างนะครับ
เตะขวาต่อยซ้ายโดนหนักๆโต้คืนไปครับขวาเตะเจาะล่างของสะเดาทอง
สะเดาทองไม่สนแล้วครับเดินขยับเลยนะครับรูปร่างนั้นสูงยาวได้เปรียบด้วย
ส่วนสูงเห็นชัดเจนครับ เดี๋ยวดูครับน้ำเงิน
มาดูว่าเพชรพานทองนี่ก็บอกว่า
มีลูกลูกหนักมาทำให้ย่อทำให้เตี้ยเท่ากันหรือเปล่าครับ
อาวุธนี่แรงทุกลูกเหมือนกันนะครับรุ่นเล็กๆก็จริงก็ต้องน่าจับตาแล้วครับ
หมัดขวาไม่ถึงครับมาถึงก็เปิดเกมแบบนี้เลยครับ
แล้วก็ไม่หนีด้วยนะครับปักหลักสู้กับสะเดาทองเลยครับ
เตะขวาต่อยซ้ายโดนหนักๆโต้คืนไปครับขวาเตะเจาะล่างของสะเดาทอง
นี่ครับได้ คนละอย่างคนละแบบครับสะเดาทองนี่ฝีมือไอคิวสมองมวยถือว่าใช้ได้ครับ
ครับเดินขยับเลยนะครับรูปร่างนั้นสูงยาวได้เปรียบด้วย
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรพานทองนี่
มาดูว่าเพชรพานทองนี่ก็บอกว่าอาวุธนี่แรงทุกลูกเหมือนกันนะครับรุ่นเล็กๆก็จริงก็ต้องน่าจับตาเลยครับ
บูทรหดครับอาวุธหนักแรงทั้งสิ้นครับถ้าทรหดต้องรอติดตามครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่มีโอกาสมาโชว์ฝีมือ
แล้วก็ไม่หนีด้วยนะครับปักหลักสู้กับสะเดาทองเลยครับ
ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจะเป็นอย่างไรครับบังลี
ได้ คนละอย่างคนละแบบครับสะเดาทองนี่ฝีมือไอคิวสมองมวยถือว่าใช้ได้ครับ
เตี้ยสั้นนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าอาวุธแรงแต่วันนี้รูปร่างชัดเจนนะครับว่า
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรพานทองนี่
สะเดาทองนั้นสูงยาวกว่าแล้วก็ฝีมือนะจัดนะครับ
บูทรหดครับอาวุธหนักแรงทั้งสิ้นครับถ้าทรหดต้องรอติดตามครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่มีโอกาสมาโชว์ฝีมือ
หรือว่าหลักเหลี่ยมเชิงดูได้เปรียบแน่ อยู่ที่ ท่าทรหดการยืนระยะนะครับ
ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจะเป็นอย่างไรครับบังลีเตี้ยสั้นนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าอาวุธแรงแต่วันนี้รูปร่างชัดเจนนะครับว่า
ว่าเพชรพานทองนั้นดูว่าจะบู๊เหมือนกันเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับตอนนี้
เปิดหัวคู่แรกมาก็เนี่ยครับพยายามใส่กันเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับยังไม่ถึงนะครับ
สะเดาทองนั้นสูงยาวกว่าแล้วก็ฝีมือนะจัดนะครับ หรือว่าหลักเหลี่ยมเชิงดูได้เปรียบแน่
วงในแทงขวาไปเจอตีเข่าขวาคืนมาครับสะเดาทองได้เข่าสุดท้ายก่อนจาก
อยู่ที่ ท่าทรหดการยืนระยะนะครับ เพชรพานทองนั้นดูว่าจะบู๊เหมือนกันเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับตอนนี้
นี่ครับ หนึ่งปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับเพื่อความเหมาะสมและความสมดุลครับโอ้ยสะเดาทองบาทาลูกพักครับ ถีบยอดหน้าครับแต่ว่าทางด้านเพชรพานทองไม่สนใจครับ
คู่แรกมาก็เนี่ยครับพยายามใส่กันเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับยังไม่ถึงนะครับ
ช่วงต้นเกมครับยังไม่มีอะไรมากมายดูครับเตะขาเจาะยางทำท่าสะดุ้งครับบังลี
แทงขวาไปเจอตีเข่าขวา
เอาละครับจะไหวหรือไม่ไหวนะครับเตี้ยอยู่แล้วนะครับโดนเจาะยางเข้าไปสะดุ้งสะเดาทองก็จะเร่งเกมเหมือนกันนะครับขยับเข้าไปเรื่อยดูว่าเป้าหมายนี่อยู่ที่เจาะยางโอ้โห้
โอ
เรียบร้อยนะครับ
ช่วงต้นเกมครับยังไม่มีอะไรมากมายดูครับเตะขาเจาะยางทำท่าสะดุ้งครับ
หล่นให้กรรมการนับยุติการชกเลยนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ
เอาละครับจะไหวหรือไม่ไหวนะครับเตี้ยอยู่แล้วนะครับโดนเจาะยางเข้าไปสะดุ้งสะเดาทองก็จะเร่งเกมเหมือนกันนะครับขยับเข้าไปเรื่อย
โอ้คุณหมอธีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับขึ้นไปดูอาการ พยายามจะเบียดแต่ว่าโดนเตะเจาะยางนี่ย้ำเข้าไปตั้งแต่ต้นยกแล้วครับ
ดูว่าเป้าหมายนี่อยู่ที่เจาะยางโอ้โห
ก็เป็นทางสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเป็นฝ่ายชนะทีเคโอไปเพียง
เรียบร้อยนะครับ หล่นให้กรรมการนับยุติการชกเลยนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับโอ้คุณหมอธีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับขึ้นไปดูอาการ
ต้นยกแรกเท่านั้นครับ